แล้ว มีอะไรจะฝากถึงนักวิ่งหน้าใหม่ที่อยากจะลองเข้าสู่วงการอัลตร้าไหมครับ
ก็ จริงๆแล้วอัลต้ามันเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะวิ่งอยู่กับตัวเองเอาชนะตัวเองอะครับก็จริงๆ มันดีนะมันดีมันไม่ต้องแข่งกับใครไม่ต้องแข่งกับเวลาด้วยแล้วคุณก็จะต้องไม่ต้องเหนื่อยมาก เราวิ่งอยู่กับตัวเองเอาชนะตัวเองระยะของตัวเองคือ100 โลมันเป็น100 โลของคนคนหนึ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นไม่ได้แข่งคนอื่น พอเรียน มันได้เรียนรู้ตัวเองอยู่กับตัวเองมันได้เรียนรู้ตัวเองว่าเรารู้จักพอที่ได้มานะจากการวิ่งอยู่กับตัวเองคือเรารู้สึกว่าเราพอเพียงอะเราไม่ต้องแบบต้องการอะไรเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราจบ100 โลเราก็สามารถทำอย่างอื่นได้มันก้าวข้ามในสิ่งที่คนทำ ไม่ได้หลายคนแต่เราทำได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดฝากทุกคนถ้าอยากลองเข้ามาก็เริ่มสัก50เกินฟูลก่อนแต่ต้องซ้อมนะถ้าซ้อมแล้วมันจะวิ่งสนุกมากเราจบแบบไม่เจ็บมันจะแบบดีดีดีกว่าจบแล้วเจ็บต้องมารักษาตัว